ในคลิปนี้กับ สี่ พฤติกรรมทำลายไตนะคะ ที่คุณเนี่ยอาจจะทำลงไปโดยไม่รู้ตัวนะ ไตเนี่ยเป็นอวัยวะที่สำคัญกับร่างกายของเรามากๆนะคะ หน้าที่หลักๆเลยนะของไตก็คือขับของเสียออกจากร่างกายในรูปของปัสสาวะ ปรับสมดุลน้ำ ปรับสมดุลเกลือแร่ ปรับสมดุลกรดด่างทั้งหลายนะคะ อันไหนที่เสียสมดุลไปอันนั้นแหละคือหน้าที่ของไตที่จะต้องทำนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการสร้างฮอร์โมนนะ ดังนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่เราเนี่ยมีปัญหาไตวายไตเสื่อมไตพังเนี่ยมันจะกระทบกับหลายๆระบบของร่างกายมากๆนะคะ ดังนั้นในเรื่องของการฟื้นฟูไตการบำรุงไตให้แข็งแรงเนี่ยจึงเป็นอะไรที่จำเป็นแล้วก็สำคัญที่เราเนี่ยจะต้องเรียนรู้มากๆนะ ในคลิปนี้เนี่ยอาจารย์ได้รวบรวม สี่ พฤติกรรมที่ทำลายไตทำร้ายไตมากๆนะคะ ซึ่งเราเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะ ถ้ายังทำอยู่ในทุกๆวันเป็นรูทีนเป็นกิจวัตรเนี่ยก็อาจจะทำให้เรามีปัญหาเรื่องไตวายไตเสื่อม และอาจจะนำมาซึ่งการฟอกเลือดไปตลอดชีวิตได้ ใครอยากรู้แล้วว่ามันมีพฤติกรรมอะไรบ้างที่ทำอันตรายต่อไตแบบเงียบๆนะคะ ตามอาจารย์ไปดูกันในคลิปนี้เลย เรามาเริ่มกันกับพฤติกรรมที่หนึ่งนะคะ ก็คือคนที่ออกกำลังกายหนักหักโหมและไม่ถูกวิธีนะคะ ในเรื่องของการออกกำลังกายเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะ เพราะว่าออกกำลังกายสม่ำเสมอก็จะทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรง ปอดแข็งแรง หัวใจแข็งแรง แต่ถ้าหากว่าเมื่อไหร่ที่เราเนี่ยออกกำลังกายหนักจนเกินไปและออกแบบไม่ถูกวิธี อันนี้แทนที่จะได้ประโยชน์กับร่างกายนะ อาจจะเป็นการทำร้ายไตแบบที่เราไม่รู้ตัวนะคะ อย่างเช่นใครที่ออกกำลังกายหนักจนเกินไปนะ และดื่มน้ำน้อย หรือบางคนเนี่ยชอบออกกำลังกายในที่ร้อนๆ เพราะว่ามีความเชื่อว่าเวลายิ่งร้อนเนี่ยเหงื่อยิ่งออกเยอะจะยิ่งทำให้เราเนี่ยสุขภาพดีมากยิ่งขึ้น หลายคนเข้าใจว่ามันอาจจะเป็นตัวบ่งบอกว่าเราเนี่ยออกกำลังกายแบบถึงนะคะ แบบจัดเต็มนะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นความเข้าใจที่ผิดนะ เมื่อไหร่ที่เราเนี่ยออกกำลังกายหนักจนเกินไป และไปออกในที่ร้อนหลังออกกำลังกายก็ดื่มน้ำชดเชยน้อยเนี่ย อันนี้จะทำให้เราสูญเสียน้ำสูญเสียเกลือแร่ สิ่งที่จะตามมานะคะ ก็คือทำให้ไตเนี่ยขาดน้ำและในระยะยาวถ้าทำแบบนี้บ่อยๆทำแบบนี้เป็นประจำเนี่ยก็จะทำให้ค่าไตลดลงได้ทำให้ไตเสื่อมไตพังถึงขั้นต้องฟอกเลือดได้ เพราะฉะนั้นวิธีการออกกำลังกายที่เหมาะสมนะคะ เอาแค่พอเหมาะพอควรนะวันหนึ่งเนี่ยสักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที หรือถ้าหากว่าใครอยากออกมากกว่านี้นะคะ อาจจะต้องแบบค่อยๆเริ่มจากน้อยๆก่อน แล้วค่อยไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆแบบไม่เคยออกกำลังกายมาเลย แล้วไปออกกำลังกายแบบ สองถึงสาม ชั่วโมงอะไรอย่างนี้ อันนี้เนี่ยอาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพไตได้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆนะก็คือไม่ควรออกกำลังกายในที่ที่ร้อนจัดนะคะ ห้ามเข้าใจผิดเด็ดขาดว่ายิ่งเหงื่อออกเยอะจะยิ่งดีต่อสุขภาพนะ อันนี้เนี่ยไม่จริงนะคะ เราควรเลือกออกกำลังกายในที่ที่มีอากาศถ่ายเทได้สะดวก และที่สำคัญหลังจากออกกำลังกายแล้ว เสียน้ำเสียเหงื่อเสียเกลือแร่แล้วเนี่ยดื่มน้ำชดเชยให้เพียงพอนะคะ แค่นี้เนี่ยคุณก็จะได้ประโยชน์เต็มที่จากการออกกำลังกาย และไม่เสี่ยงต่อไตวายไตเสื่อมด้วยนะคะ และมาถึงพฤติกรรมที่สองนะที่เราเนี่ยอาจจะทำโดยไม่รู้ตัวนะคะแต่มันเป็นอันตรายต่อไตมากๆนะก็คือคนที่มีปัญหาปวดข้อปวดเข่าปวดศีรษะหรือว่าปวดหลังบ่อยๆนะคะอาจจะแบบทั่วๆไปไม่ได้ทำงานหนักแต่ว่านั่งทำงานในออฟฟิศอะไรอย่างนี้นะบางทีเนี่ยเราก็จะมีปัญหาเหล่านี้บ่อยๆนะคะและอาจจะจำเป็นจะต้องใช้ยาแก้ปวดยาคลายกล้ามเนื้อโดยเฉพาะยาแก้ปวดในกลุ่ม เอ็นเซด นะคะยกตัวอย่างยากลุ่มนี้นะก็คือบูเฟนไอบูเฟนอะคล็อกเซียไดโคลฟีแนกนะคะหรือถ้าหากว่าเราไม่รู้นะเวลาที่เราไปซื้อยาแก้ปวดเหล่านี้เนี่ยแนะนำว่าถามเภสัชกรสักนิดนึงว่ายาแก้ปวดกลุ่มนี้หรือว่าตัวที่เราไปซื้อเนี่ยมันอยู่ในกลุ่มยาแก้ปวด เอ็นเซด หรือเปล่านะคะเพราะว่ายาแก้ปวดในกลุ่ม เอ็นเซด หรือว่านอนสเตียรอยด์เนี่ยเขาจะออกฤทธิ์ต่อเส้นเลือดฝอยในไตโดยตรงจะทำให้เส้นเลือดฝอยในไตเนี่ยเกิดการหดตัวไอ้ที่เส้นเลือดฝอยหดตัวเนี่ยจะส่งผลทำให้เลือดเนี่ยเข้าไปเลี้ยงไตได้น้อยลงนะคะเมื่อไหร่ที่ไตขาดเลือดบ่อยๆเมื่อนั้นแหละจะทำให้เราเนี่ยไตพังไตวายและอาจจะถึงขั้นต้องฟอกเลือดได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาเรื่องปวดเรื้อรังนะคะและจำเป็นจะต้องใช้ยาแก้ปวดเป็นระยะเวลานานๆอันนี้เนี่ยอาจารย์แนะนำว่าห้ามซื้อยาทานเองไปเรื่อยๆนะคะต้องปรึกษาแพทย์นะเพื่อหาทางในการแก้ปัญหาเหล่านี้นะคะและใช้ยาแก้ปวดยาคลายกล้ามเนื้อโดยเฉพาะในกลุ่ม เอ็นเซด หรือว่านอนสเตียรอยด์เนี่ยให้สั้นที่สุดนะคะเพราะยากลุ่มนี้ทำร้ายไตได้ และมาถึงพฤติกรรมอันที่สามนะคะที่ทำอันตรายต่อไตแบบไม่รู้ตัวนะหลายคนก็ทำกันอยู่นะโดยที่ไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยไตของเราถูกทำร้ายไปขนาดไหนแล้วนะก็คือคนที่มีพฤติกรรมดื่มน้ำน้อยหรือว่าปล่อยให้ตัวเองเนี่ยขาดน้ำอยู่บ่อยๆนะคะไตกับน้ำเนี่ยเป็นของคู่กันเลยเพราะว่าไตมีหน้าที่ขับของเสียออกจากร่างกายในรูปของน้ำปัสสาวะนะคะซึ่งต้องใช้น้ำในการทำงานนะก็คือใช้น้ำในการพาของเสียออกจากร่างกายถ้าเมื่อไหร่ที่ร่างกายของเราขาดน้ำเนี่ยการทำงานของไตก็สะดุดแน่นอนนะคะและอีกอย่างหนึ่งถ้าเมื่อไหร่ที่เราเนี่ยดื่มน้ำน้อยเป็นประจำหรือว่าปล่อยให้ตัวเองขาดน้ำไม่ว่าจะเป็นจากการอาเจียนเยอะๆหรือว่าจากการท้องเสียมีอาการถ่ายเหลวเสียน้ำเยอะอะไรอย่างนี้นะคะอันนี้เนี่ยก็จะทำให้มีปริมาณน้ำในร่างกายที่ลดลงนะคะร่างกายขาดน้ำและน้ำเหล่านั้นเนี่ยมันจะกลายไปเป็นเลือดที่ไปเลี้ยงไตนะคะก็จะทำให้ไตเนี่ยขาดเลือดตามไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเนี่ยทั้งดื่มน้ำน้อยและปล่อยให้ตัวเองขาดน้ำไม่ว่าจะเป็นการเสียน้ำจากอาเจียนหรือว่าท้องเสียเนี่ยมีผลกระทบกับไตโดยตรงนะคะพยายามรักษาสมดุลเหล่านี้เอาไว้ก็จะเป็นการบำรุงไตและก็ชะลอไตเสื่อมได้ดีมากๆเพราะฉะนั้นดื่มน้ำอย่างเพียงพอนะคะเน้นว่าหลักๆเนี่ยควรจะเป็นน้ำเปล่านะน้ำอัดลมน้ำหวานก็ดื่มได้แต่ในปริมาณแค่เล็กน้อยหลักๆเนี่ยควรจะเป็นน้ำเปล่าวันหนึ่งเนี่ยควรจะได้สักประมาณ แปดถึงสิบ แก้วนะคะซึ่งหลายๆคนอาจจะแย้งว่าเอ้ยแต่ละคนเนี่ยความต้องการน้ำไม่เท่ากันแต่อันนี้เนี่ยคือเป็นพื้นฐานนะคะถ้าหากว่าใครที่แบบว่าอยากแบบเป๊ะๆมากกว่านี้นะคะก็อาจจะสังเกตจากสีปัสสาวะก็ได้ สีปัสสาวะปกติของเราที่เป็นตัวบ่งบอกว่าดื่มน้ำอย่างเพียงพอก็คือสีไม่เข้มจนเกินไปนะคือไม่เหลืองเข้มจนเกินไปแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราสังเกตว่าสีน้ำปัสสาวะของเราเนี่ยเหลืองเข้มมากๆแสดงว่าคุณเนี่ยดื่มน้ำไม่เพียงพอก็ดื่มเพิ่มได้นะคะหรืออาจจะขึ้นอยู่กับกิจกรรมในแต่ละวันที่เราทำนะบางวันเนี่ยเราเสียเหงื่อมากๆเราออกกำลังกายหนักมากหรือเราอยู่ในที่ร้อนอะไรอย่างนี้เสียเหงื่อมากเสียน้ำมากก็อาจจะดื่มน้ำเพิ่มขึ้นได้นะคะปรับตามความต้องการแต่พื้นฐานแล้วเนี่ยควรจะได้ สองถึงสองจุดห้า ลิตรเป็นพื้นฐานนะคะอันนี้เนี่ยก็จะดีต่อสุขภาพไตมากๆ และมาถึงพฤติกรรมที่สี่นะคะอันตรายไม่แพ้กันเลยนะคะเพราะว่ามันทำอันตรายต่อไตแบบเงียบๆมากเลยและหลายๆคนไม่ทราบนะก็คือคนที่ชอบกินอาหารรสจัดเป็นประจำนะคะคำว่ารสจัดเนี่ยหลายๆคนมักจะเข้าใจว่าคืออาหารเผ็ดจัดแต่จริงๆแล้วมันรวมไปถึงหวานจัดมันจัดแล้วก็เค็มจัดด้วยนะคะเพราะว่าอาหารรสจัดเหล่านี้เนี่ยถ้าหวานจัดก็เสี่ยงที่จะทำให้คุณเนี่ยเป็นเบาหวานเบาหวานลงไตอันนี้ก็ไตวายไตเสื่อมได้ถ้าเค็มจัดก็เสี่ยงที่จะทำให้ไตต้องทำงานหนักและเสี่ยงที่จะเกิดภาวะความดันโลหิตสูงนะคะความดันโลหิตสูงจะทำให้เรามีปัญหาเส้นเลือดตีบรวมไปถึงเส้นเลือดในไตด้วยก็จะทำให้ไตวายได้เช่นเดียวกันและสุดท้ายก็คือมันจัดนะคะคือของมันของทอดอาหารที่แบบมันเยิ้มๆไขมันหนักๆทั้งหลายนะคะอันนี้เนี่ยก็จะทำให้เส้นเลือดหรือว่าหลอดเลือดทั้งหลายเนี่ยถูกอุดตันไปด้วยไขมันนะคะอันนี้ก็เป็นอันตรายนะรวมไปถึงเส้นเลือดฝอยในไตด้วยนะคะเพราะฉะนั้นหวานจัดมันจัดและเค็มจัดเนี่ยทำร้ายไตแบบมากๆเลยนะคะพยายามนะเลี่ยงอาหารเหล่านี้นะคะรวมไปถึงในกลุ่มของเนื้อแดงเนื้อสัตว์แปรรูปนะไส้กรอกแฮมเบคอนกุนเชียงนะคะกลุ่มนี้เนี่ยเวลากินไม่ได้รู้สึกเค็มมากแต่เขาจะมีโซเดียมแฝงอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นผงชูรสผงปรุงรสต่างๆนะคะมีผลต่อความดันและการอุดตันของหลอดเลือดเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นคนที่มีพฤติกรรมกินอาหารหวานจัดมันจัดเค็มจัดรวมไปถึงชอบทานเนื้อแดงชอบทานเนื้อสัตว์แปรรูปชอบซดน้ำซุปชอบจิ้มน้ำจิ้มนะคะกลุ่มนี้ทั้งหมดเลยทำอันตรายต่อไตกินได้แต่ต้องกินในปริมาณที่จำกัดและก็ไม่บ่อยจนเกินไปนะคะเพื่อสุขภาพไตของเรานะจะได้แข็งแรงและอยู่กับเราไปนานๆนะคะก็ครบไปแล้วกับสี่พฤติกรรมทำร้ายไตที่คุณเนี่ยอาจจะไม่รู้ตัวเดี๋ยวอาจารย์ทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะว่ามีพฤติกรรมอะไรบ้างรู้แล้วเลี่ยงด่วนนะคะอันที่หนึ่งก็คือคนที่ออกกำลังกายหนักแล้วก็หักโหมจนเกินไปรวมไปถึงชอบออกกำลังกายในที่ที่ร้อนจัดและดื่มน้ำน้อยหลังออกกำลังกายอันนี้เนี่ยเสี่ยงต่อไตพังมากๆนะคะพฤติกรรมที่สองทานยาแก้ปวดยาคลายกล้ามเนื้อโดยเฉพาะยาแก้ปวดยาคลายกล้ามเนื้อในกลุ่ม เอ็นเซด นะทานติดต่อกันนานเกินไปนะคะถ้าเมื่อไหร่ที่เราเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้ยาเหล่านี้นานๆและมีอาการปวดเรื้อรังที่ต้องใช้ยาเนี่ยแนะนำว่าปรึกษาแพทย์เพื่อที่จะแก้ปัญหาเหล่านี้โดยใช้ยาในระยะเวลาที่สั้นที่สุดนะคะพฤติกรรมทำร้ายไตอันที่สามนะคะก็คือคนที่ดื่มน้ำน้อยหรือปล่อยให้ร่างกายเนี่ยอยู่ในสภาวะขาดน้ำนานๆนะคะไม่ว่าจะเป็นขาดน้ำจากท้องเสียหรือว่า จากอาการอาเจียนที่รุนแรงนะคะ อันนี้เนี่ยต้องปรับสมดุลน้ำนะคะ ดื่มน้ำเข้าไปให้เพียงพอนะ ก็จะช่วยบำรุงไตได้นะคะ และป้องกันการเสื่อมของไตได้ด้วย และพฤติกรรมที่สี่นะคะ ก็คือคนที่ชอบกินอาหารรสจัด ไม่ว่าจะเป็นหวานจัดมันจัดเค็มจัด หรือว่าชอบทานเนื้อแดงเนื้อสัตว์แปรรูป ชอบซดน้ำซุป ชอบจิ้มน้ำจิ้มนะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยโซเดียมสูงมากๆนะคะ จะทำให้เส้นเลือดเนี่ยเกิดการอุดตันเกิดการอักเสบทำให้เลือดไปเลี้ยงไตได้น้อยลงนะคะ รวมไปถึงจะทำให้เราเนี่ยมีปัญหาเรื่องความดันโลหิตสูงเนี่ยตามมาด้วยนะคะ อันตรายต่อไตแทบทั้งสิ้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้น สี่ พฤติกรรมนี้ถ้าเป็นไปได้นะคะ อยากให้เลี่ยงนะทุกคนเพื่อสุขภาพไตของเรานะคะ ก็ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะอาจารย์ก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องเอาไว้ด้วย ช่องสุขภาพดีๆที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพแบบเข้าใจง่าย แล้วก็สามารถนำไปปรับใช้ได้จริง สุดท้ายนี้ขอให้พวกเราทุกคนสุขภาพแข็งแรงแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ